สวัสดีครับ วันนี้เรามีข้อความหนึ่งที่น่าสนใจมากมาคุยกัน
สวัสดีค่ะ เรื่องอะไรเหรอคะ
เป็นมุมมองเรื่องธรรมะนะครับ ที่บอกว่าธรรมะที่ช่วยให้พ้นทุกข์ได้จริง ๆ เนี่ย มันต่างจากแนวคิดปรัชญาแบบที่เราคุ้นเคยกัน
อืม น่าสนใจค่ะ ต่างกันยังไงคะ
นั่นน่ะสิครับ คือมันทำให้ผมสงสัยว่า อะไรที่ทำให้คำสอนแนวทางนี้มันพิเศษ ไม่ใช่แค่การคิดแน่ ๆ แต่เป็นอะไร
ค่ะ เข้าใจเลย จริง ๆ หัวใจสำคัญที่ข้อความนี้พยายามจะสื่อนะคะ คือการเน้นไปที่การเห็น
การเห็น
ใช่ค่ะ การเห็นความจริงด้วยตัวเองไม่ใช่แค่การเชื่อตามๆกันไป หรือแบบว่าใช้เหตุผลมาคำนวณหาคำตอบเหมือนที่นักปรัชญาจะทำกัน
อ๋อ
แต่มันคือการเผชิญหน้ากับบางอย่างโดยตรงเลย
ครับครับ พอพูดว่าเห็นจริงนี่น่าสนใจมาก คือไม่ใช่แค่คิด ข้อความเขาเน้นเลยว่า ธรรมะไม่ใช่สมมุติฐาน
ถูกต้องค่ะ
แต่คือการเห็นไปเลยว่า ทุกข์ทุกข์มันมีอยู่จริง สัมผัสได้ แล้วก็ดับได้จริงด้วย
ใช่ค่ะ สัมผัสได้จริง
แล้วต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าปัญญาในการดูอันเนี้ยมันต่างจากการนั่งคิดวิเคราะห์ปกติยังไงครับ
ๆ อธิบายง่าย ๆนะคะ อาจจะเหมือนเราสัมผัสความร้อนจากไฟจริงๆอะค่ะ เทียบกับการนั่งอ่านตำราเรื่องความร้อนอุณหภูมิอะไรพวกนั้น
อ่าฮะ ครับ
คือความทุกข์ในมุมมองนี้มันก็คล้ายๆกัน มันเป็นสภาวะที่เราเผชิญอยู่ตรงหน้าเลย สัมผัสได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่ไอเดียลอยๆ
ครับ
การจะเข้าใจมันเลยต้องเริ่มจากการยอมรับ แล้วก็สังเกตมันอย่างที่มันเป็นจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่พยายามหาให้ผลมากลบเกลื่อน หรือว่าหนีมันไป
เข้าใจแล้วครับ คือแทนที่จะไปวิเคราะห์ว่า เออทำไมฉันถึงทุกข์นะ ก็หันมาดูอาการของทุกข์ที่มันกำลังเกิดอยู่ตรงหน้าสดๆเลย
ใช่เลยค่ะ ดูมันตรง
แล้วพอเรากล้าเผชิญหน้ากับมันแบบนี้ ข้อความบอกว่าจะเจอต้นตอสำคัญ
ๆ อืม
คือสิ่งที่เรียกว่า ตัวกู หรือความรู้สึกยึดมั่นว่า นี่ฉัน นี่ของฉัน
ใช่ค่ะ จุดนี้สำคัญมาก
พอไอ้ความรู้สึกนี้มันโผล่มาปุ๊บ ทุกข์ก็ตามมาทันทีอย่างนั้นเลยอะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ข้อความชี้ไปที่จุดนั้นเลย ทุกครั้งที่เรามีความรู้สึกว่า นี่คือตัวฉัน นี่คือความคิดของฉัน นี่คือร่างกายของฉัน อะไรแบบนี้
ครับ
พอเราไปยึดปุ๊บเนี่ย และสิ่งนั้นมันเกิดไม่เป็นอย่างที่เราอยากให้เป็น หรือมีอะไรมากระทบ
ครับผม
ทุกข์มันก็ผุดขึ้นมาทันทีเลย เหมือนเป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติเลยค่ะ
อ๋อ นึกภาพออกเลยครับ เหมือนเวลามีคนมาวิจารณ์งานของฉัน หรือความคิดของฉัน เราก็รู้สึกไม่ดีขึ้นมาทันที
ใช่ค่ะ ทั้งๆที่จริง ๆ มันอาจจะเป็นแค่ความคิดเห็นหนึ่งแค่นั้นเอง
นั่นสิครับ
ทีนี้พอเราเริ่มเห็นกลไกแบบนี้แล้วทางออกตามแนวทางนี้ เขาก็เลยไม่ได้เน้นให้ไปหาข้อสรุปทางปัญญาว่า ตกลงตัวตนมันมีจริงไหมไม่มีจริงไหม
อ๋อ ไม่ได้ไปถกเถียงตรงนั้น
ไม่ใช่ค่ะ แต่คือการลงมือสังเกต แล้วก็รู้เท่าทัน ไอ้เจ้าความรู้สึกตัวกูที่มันผุดผุดดับดับๆในใจเราเนี่ยแหละค่ะ
รู้เท่าทันมัน
ใช่ค่ะ มันเป็นเรื่องภายในมาก ๆ ต้องเห็นด้วยประสบการณ์ตัวเอง
แสดงว่าเน้นปฏิบัติสังเกตผลด้วยตัวเองมาก ๆ เลยนะครับ ซึ่งนี่ก็คงเป็นเหตุผลที่ข้อความเขาเปรียบเทียบว่า ธรรมะแนวนี้มันคล้าย ๆ กับวิทยาศาสตร์ทางใจ
ใช่เลยค่ะ มุมมองนี้น่าสนใจมาก
ไม่ใช่แค่ปรัชญาที่คิดคิดเอา
การเปรียบเทียบกับวิทยาศาสตร์เนี่ยเพราะมันเน้นกระบวนการที่คล้ายกัน คืออาจจะมีการตั้งสมมุติฐานอยู่ในใจเนาะ เช่น ความยึดติดในตัวตนเนี่ยแหละ ที่ทำให้เกิดทุกข์
ครับ
แล้วก็มีการทดลอง คือการลงมือปฏิบัติสังเกตจิตใจตัวเองไปเรื่อยๆ
แล้วก็พิสูจน์ผล
แล้วก็พิสูจน์ผลคือการเห็นด้วยตัวเองว่า เออ ทุกข์มันลดลงจริงไหมเวลาเราคลายความยึดติดลง
แปลว่าไม่ได้บอกให้เชื่อ แต่ชวนให้ลองทำดู ใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ชวนให้มาพิสูจน์ด้วยตัวเอง และการที่มันเน้นประสบการณ์ตรงแบบนี้ ใครๆ ก็ตรวจสอบได้ ไม่ว่าจะเป็นคนยุคไหนวัฒนธรรมอะไร
อืม จริงด้วยครับ
นี่อาจจะเป็นเหตุผลสำคัญนะคะ ที่ทำให้คำสอนลักษณะนี้ยังคงอยู่ได้ แล้วก็ยังร่วมสมัยอยู่เสมอ แม้เวลาจะผ่านไปเป็นพันๆปีแล้ว
เพราะมันพูดถึงกลไกพื้นฐานของใจเรานี่เอง
ใช่ค่ะ ซึ่งไม่ค่อยเปลี่ยนไปตามยุคสมัยเท่าไหร่
ครับ สรุปจากการคุยกันเรื่องข้อความนี้ เราก็ได้แก่นสำคัญว่า ความต่างที่น่าสนใจของธรรมะแนวนี้กับปรัชญาทั่วไป ก็คือการเน้นเรื่องการเห็นด้วยประสบการณ์ตรง
อืการเห็นจริง
ไม่ใช่แค่การคิด แล้วก็การกล้าเผชิญหน้ากับความทุกข์เพื่อสังเกตมัน ไม่ใช่หนี
ค่ะ
และการมองลึกลงไปจนเห็นว่าไอ้ความยึดมั่นในตัวตนนี่แหละ เป็นเงื่อนไขสำคัญเลยที่ทำให้ทุกข์มันเกิด
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องอาศัยการสังเกตการภายในเป็นหลักเลย
ใช่เลยค่ะ และนั่นก็นำมาสู่คำถามที่น่าสนใจให้เราอาจจะไปคิดต่อกันได้นะคะว่า
ครับ
ถ้าเรามองธรรมะในมุมนี้ว่าเป็นเหมือนวิทยาศาสตร์ทางใจจริง ๆ อย่างที่ว่า คือต้องสังเกตการภายในอย่างเป็นระบบ แล้วก็พิสูจน์ผลด้วยตัวเองเนี่ย
ครับ
การนำหลักการหรือวิธีการที่มันคล้ายๆ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์มาใช้สำรวจทำความเข้าใจโลกภายในของเรา อย่างจริงจัง ในยุคปัจจุบันของเราตอนนี้
อืม
มันอาจจะมีศักยภาพอะไรใหม่ ๆ หรืออาจจะมีความท้าทายอะไรเกิดขึ้นได้บ้าง ที่น่าสนใจนอกเหนือจากที่เราคุยกันวันนี้